สุดท้ายแล้วค่ะ
หมาบ้านบ่อพลอยนะคะ
ตอนนี้คุณพ่อเขียนตัวหนังสืออ่านไม่ออกเลยนะคะ ตอนนี้
ครับพี่เอกครับถ้าเอานายกกรรมสารโอ้ยโดนทั้งคณะเลยนะครับแกงเราโดนหมดเลยนะครับ ไม่เหลือนะครับ
สุดท้ายแล้วนะคะ พี่ๆค่ะสุดท้ายแล้วพี่ๆสามารถฝากไปให้
อ่ะขอเสียงรีซอหน่อยค่ะขอเสียงรีซอหน่อยนะคะ
แม่โดบน้องมินนี่ได้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ
ขอเสียงผู้บ่าวรูปหล่อหน่อยครับ
โอ้ คนหล่อคนหล่อขอเสียงหน่อย
อ่ะ
นี
อ่า
่ สุดท้ายแล้วค่ะ พี่ๆค่ะสองเตียงสุดท้ายแล้วนะคะ สุดท้ายแล้วสำหรับวันนี้ ท่านใดเนาะจะเข้ามาปิดจ็อบให้พ่อควานนะคะ ท่านใดจะเข้ามาปิดให้เนาะส่งเด็กๆกลับบ้านนะคะ
พังลำไยเนาะค่ะ อันนี้ก็น้องครีมนะคะ ลินลิน
เหลืออยู่เหลืออยู่หนึ่งสองเตียงนะครับสองเตียงสุดท้าย
อาจจะไปสวนนะเนี่ย
อันนี้สองเตียงสุดท้ายนะครับฝากไปเม เอฟ ซี ท่านใดนะครับ จะเข้ามาปิดก็ปิดเลยนะครับ
มีอะไรอยู่ในนี้บ้าง
วันนี้รอแม่เอฟ
ไม่มีเสียงนะคะไม่สบายเนาะ
ซีใจดีนะครับ
อันบ่สบายเด้อจ้าก็เลยเสียงบ่ค่อยออกปานใดเนาะก็มาถ่าย อันนี้น้องครีมเด้อค่ะอันนั้นก็แม่พังลินลิน อันนี้ก็บ่อเงินขี้ดื้อบ่อท่อบ่อพลอยขี้ดื้อเนาะกับแม่เย็นจิตเนาะ
แม่ว่าไงครับ จะมีใครเปิดเตียงร่วมใจหรือเปล่าครับเปิดเตียงร่วมใจก่อนเลยนะครับ
อ่าแม่จิอันนี้ก็
เปิดได้เลยนะคะพี่พี่หา
แม่พังลำไยเฮาเด้อค่ะเบิ่งเด้อ
แม่ท่านใดนะครับอยากจะเข้ามาเปิดเตียงร่วมใจให้ก่อนก็เปิดได้เลยนะครับ
แม่พังลำไยเฮาอยู่มุมสุดเลยค่ะ แกก็มาถ่ายสร้างที่ว่าตกงานมา
เหลือสองเตียงสุดท้ายแล้วนะครับมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับพี่น้องนะครับ
ไล่
ช่วยเหมาปิดนะครับ
สดขายอาหารให้
ช่วยสางส่งงานครับพี่น้องครับ
กินเนาะค่ะ
สวัสดีครับ
นี่พังเย็นจิตด้วยจ้า สร้างมีทั้งหมดเจ็ดโตเด้อค่ะมาอยู่นำกันมื้อนี้เนาะ
ชื่ออะไรนะครับ คุณพ่ออ่านภาษาอังกฤษบอกครับ ชื่อคุณพรอะไรนะครับ ชื่อทศพรแต่ว่าเมื่อกี้ชื่อว่าอะไรคุณพ่ออ่านหนังสือภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับ
โยกนะคะสายโยกเด้อค่ะเบิ่งสายโยกเด้อค่ะ
แม่เก๋ปากไม่ค่อยแดงนะครับวันนี้ครับ ไม่เก๋ไม่ทาลิปนะครับ
บ่อพลอยนะคะบ่อพลอยจอมขี้ดื้อนะคะ
เดียวนะครับพี่ พี่
อันนั้นน้องครีมนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับตอนนี้ก็
น้องครีมนะค้ะ
สุดท้ายแล วเหลืออยู่สองเตียงสุดท้ายนะครับ เข้ามาพูดคุยคอมเมนต์หยอกล้อเฮฮาตามภาษา คุณบ้าคุณโบได้เลยนะครับ
ครีมฟามารี่นะคะ
พูดคุยคอมเมนต์คุยกันได้เลยนะครับสวัสดีนะครับ พี่นันทกรครับผมพี่นันทกรใช่ไหมครับพี่ทัศนีครับพี่นันทกรใช่ไหมครับ ผมก็อ่านหนังสือภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกด้วยนะครับภาษาอังกฤษหรือเปล่าครับ นูนิดสามร้อยครับ
แม่พังลำไยนะคะ
โอเคครับสามร้อยมาแล้วนะครับ
แม่พังลำไยเราเนาะ
คุณหนูนิดสามร้อยอ่ะเปิดไปสองเตียงค่ะเจ็ดร้อยคะแนนค่ะพี่พี่จะปิดสองเตียงนะคะ พี่หนูนิดขอบพระคุณพี่หนูนิดมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะอยู่เจ็ดร้อยคะแนนค่ะ
ขาดเจ็ดร้อยนะครับพี่หนูนิดนะครับ
พี่นันทกร
แม่พังลำไยเรานะคะกินแล้วก็
อ๋อครับ
กินแล้วก็เบิ่งแน่เด้อยืนเถลืออยู่เนาะ
พี่หนูนิดเปิดอยู่สามร้อยคะแนนนะครับขาดอยู่เจ็ดร้อยจะได้สองเตียงนะครับแล้วก็จะได้ปิดเลยนะครับ
กินของหวานเนาะได้กินของหวานสองเที่ยวมานี่แม่แค่ไหล
วันนี้นะครับจะได้ปิด
ช่วงสิบเอ็ดนาฬิกาแล้วก็มาต่อ
การขายนะครับ
ค่ะเจ็ดร้อยคะแนนเท่านั้นนะคะพี่พี่ค่ะเจ็ดร้อยคะแนนค่ะ
บ้านหนองบ่อพลอย นี่ผู้บ่าวเฮาผู้บ่าวลีซอถ่ายผู้บ่าวลีซอเด้อค่ะอันนั้นก็แม่พังลำไยเนาะ
พี่บอกขึ้นท่านละเจ็ดร้อยคะแนนเจ็ดร้อยคะแนนได้หมดเลยนะคะ
ทำไมสวัสดีครับพี่หนุ่ม
อันนั้นก็แม่เย็นจิต
สวัสดีค่ะ
น้องครีม แล้วก็น้องบ่อพลอย
สวัสดีพี่เอตาลายพี่เอตาลาย
มาอยู่บ้าน
ตอนนี้นะครับเหลืออยู่เจ็ดร้อยคะแนนนะครับ
มาอยู่บ้านแม่บ่อ
จะได้สองเตียงนะครับ
พลอยขี้ดื้อเนาะ ก็เลยมาถ่ายให้แม่แม่เฮาได้เบิ่งกันว่าช้าง
ขอห้าร้อย
เจ็ดโตอยู่นำกันให้เพิ่นไหลอาหารกินน่ะเหลือ
จิรานะครับ
กีฬาห้าร้อยขอบคุณค่ะ
เหลือสองตะกร้าอันเหลือสองเตียงสุดท้ายเนาะ
จิรานะครับขาดอยู่ตอนนี้ขาดอยู่สองร้อยคะแนนนะครับจะได้สองเตียงแล้วจะได้ปิดนะครับ
อ่าขาดอยู่สองร้อยคะแนนก็สิได้ปิดเนาะ
พี่นุจิราขอบพระคุณมากๆเลยนะคะพี่นุจิราสวัสดีค่ะ
เบิ่งเด้อค่ะ เบิ่งเด้อค่ะแม่พังลำไยเฮาเนาะ
จิราห้า
นี่ก็ผู้บ่าวลีซอเฮา
ครับขาดอีก
สองร้อย
สองร้อยนะครับขาดอีกสองร้อยนะครับ
โอ้น้องพิมพ์ตดดำมากลูก
ตอนนี้ขาดอีกสองร้อยคะแนนนะครับพอพอพวกเราจะได้คุยได้เลยนะครับ
<laughs>
ขาดอีกสองร้อยนะครับ
จะได้โม้ได้เลยนะคะตอนนี้
ได้โม้ได้นะครับตอนนี้ขาดอีกสองร้อยคะแนนนะครับผม
อืม
โอเคครับพี่บาส
พี่บาสขอบคุณค่ะ
จัดไปครับปิดแล้วนะครับสองเตียงโอเคครับผม
แหม พ่อควานขายนี่ทำไมดีจังเลยเนาะ
อ่ะขอบคุณหน่อยเร
ขอบพระคุณพี่ทุกท่านเลยนะคะ
็วขอบคุณหน่อยคร
นี่นะคัรับ
บเสียงหวานๆหน่อยครับ
ปิดแล้วค่ะ
ตอนนี้ปิดแล้วนะครับปิด
อ่ะปิดแล้วนะคะ
อ่ะเด็กๆขอบคุณหน่อย
อ่าปิดแล้วค่
ตอนนี้เราปิดการขายแล้วนะคร
โอ
ะ
ับโอเคค้รับขอบคุณแม่แม่
เย
เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะครั่บ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ โอ้
ขอบคุณพี่บาสนะครับที่เข้ามาปิดให้นะครับปิดแล้วเย่ๆครับผมปิดแล้วครับพี่ครับ วันนี้เราก็ปิด ตลาดนัดนะครับวันนี้ปิดแล้วนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะครับ คุยฟุ้งทางอำเภอนั่นเองใช่ครับท่านนี้นะครับ วันนี้เราจะคุยกันแบบ สามวันนะครับไม่จบนะครับเรื่องนี้
เลขบัญชีน้องนิกปักหมุดไว้ที่ใต้คอมเมนต์แล้วนะคะเลขบัญชีน้องนิกปักหมุดไว้แล้วนะ
คุณพ่ออยากคุณพ่อความอยากเป็นพ่อค้านะครับ
เฮ้ย โอ้ย
แต่ให้คุณแม่นิกเป็นแม่ค้านะครับ
อ้าว
โอ้พี่สาวพี่สาวตีขำใหญ่เลยนะครับขำใหญ่เลยนะครับ ขำใหญ่เลยนะครับ ใช่ครับฝากทุกทุกท่านนะครับฝากช่อง ทองกวาวน้องมงคลด้วยนะครับ ไม่มีใครเข้าไปช่วยน้องเลยนะครับ ฝากแม่ เอฟ ซี นะครับทุกทุกท่านนะครับ
อ่ะกดตามช่องพลายลีซอด้วยนะคะ
แล้วก็ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ช่องพลายรีโซด้วยนะครับแล้วก็พังน้องพรีมแฟมิลี่นะครับ
เตียงที่สองไปแล้วเด้อ
อันนี้อันนี้เตียงที่สองนะครับไปแล้วครับ
อ่า
ขอบคุณครับ พี่นนทกรขอบคุณครับ อย่าลืม ขอบขอบคุณครับพี่หนุ่นนิดครับ ตอนนี้เราก็ปิดการขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ก็อย่าลืมเข้าไป ให้กำลังใจแต่ละช่องด้วยนะครับช่องพรายรีซอร์ ช่องฟังน้องครีมแฟมิลี่นะครับแล้วก็คุณแม่เย็นจิตใช่หรือเปล่าครับ
ค่ะ
ฟังเย็นจิต Channel หรือเปล่าหรือว่ายังไงครับ ครับฟังเย็นจิต
<laughs>
Channel นะครับแล้วก็
ไม่ได้ล้างแตงโมเลยวันนี้
แล้วก็อะไรอีกนะ
ไม่ได้เปียกเลย
คำคูณ Channel หรือเปล่าครับ แล้วก็อย่าลืมที่สำคัญนะครับ Family น้องมินนี่ด้วยนะครับ น้องแฟมน้องมินนี่แฟน Family นะครับ
Family น้องมินนี่
โอ้ Family น้องมินนี่นะครับ
โอ้
โอ้รอดูวงดนตรีช้างนะครับเดี๋ยวจะให้น้องๆช้างทุกเชือกเต้นให้ดูนะครับน่าจะเต้นเป็นทุกเชือกนะครับ
น่าจะเป็นทุกเชือกน่าจะเป็นทุกเชือกอ่ะคุณพ่อไปเตรียมการแสดงเลย เดี๋ยวแม่นี่ขอเปิดเพลงก่อน เปิดเพลงก่อนนะคะพี่ๆค่ะเปิดเพลงก่อน
เดี๋ยวเราจะให้
วันนี้เราจะพาพี่ๆไปหาหมอนะคะไปหาหมอค่ะ หมอลำนะคะหมอลำอ่า
เดี๋ยวให้น้องๆช้างเราเต้นนะครับ
เดี๋ยวให้พ่อควานเตรียมตัวก่อนนะคะแม่นี่ขอเปิดเพลง test sound แป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งนะ อ่า
เดิมเสียงเต้นเดิมเสียง
น้องๆเต้นเป็นทุกเชือกนะคะ พี่ๆ ตอนนี้ขอให้พ่อควานแป๊บหนึ่งนะคะ
เดินมามา
ขอบพระคุณพี่หนูนิดมากๆเลยค่ะ ไอ้อ้วนสายเข้าแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้พ่อควานเขาเตรียมเตรียมอ่าเตรียมเอ็กซ์ไซส์นะคะ เตรียมเอ็กซ์ไซส์เด็กๆก่อนนะคะ
ว่า ว่า
ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ ซีน้องบ่อพลอยขี้ดื้อที่รักและเมตตาน้องช้างที่อยู่ด้วยกันเข้มแข็งน่ารักตลอดไป
ว่า ว่า
ขอบพระคุณค่ะ
ประเด็นไป
ขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะพี่ๆค่ะขอให้พี่ๆทุกๆท่านนะคะ
ไปเอาสปัดเลยเอาสปัดที่สังคม ไปจอทำไม
มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปนะคะ รวยแล้วก็ต้องรวยอีกนะคะ
ต้องเป็นเครื่องโค้ง
สมหวังดังปรารถนาทุกทุกท่านเลยนะคะ
ดีเกิด
โรคภัยไข้เจ็บอย่าเข้ามาใกล้ทุกๆท่านเลยนะคะ
บอกคือโม่มึงไปไปโคคนกลางเรา
อ่ะเดี๋ยวแม่นิกจะ พร้อมซาวแล้วอ่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ เก็บอึๆเด็กๆก่อนจะได้เต้นรำกันอย่างมีความสุขนะคะ
ไปยังปัดเลยไปยังรอดนะ
รอดูสาวๆเต้นนะคะได้เลยค่ะ
มาบึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวมึงไปหน้าอย่าดูคิดอยู่
พี่นุจิราโอนแล้วค่ะแม่นิกขอบคุณนะคะ
มองจอข้างหน้าอยู่
พี่นุจิราไม่เคยลืมน้องเลยขอบคุณนะคะ อ่ะคุณพ่อเอามา test sound หน่อย test sound หน่อยเดี๋ยวตอนนี้ทำความสะอาดแป๊บหนึ่งนะคะ พอความทำความสะอาดแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ อ่า พร้อมหรือยังแดนเซอร์ แดนเซอร์พร้อมหรือยัง เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะพี่ๆ ให้พ่อควานเก็บแป๊บหนึ่งนะคะ อ่า แดนเซอร์ก็ต้องเตรียมตัวกันแม่นิก พร้อมหรือยังเนี่ย อือหือ โอ้โห อ่ะขอปิดไว้ก่อนเดี๋ยวพี่ๆจะอดใจกันไม่ไหวนะคะ ขอกราบขอบพระคุณทุกๆคะแนนที่เมตตากับน้องๆช้างตกงานครับ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงสาธุค่ะป้าป่าปังๆทุกท่านเลยนะคะ
วันนะ วันคำนี้ลำก็เอาในเอาในด้วยสวัสดีเออวัน
พี่ๆ
เออคือ
ปังๆทุกทุกท่านเลยนะคะ
คือลำยาเที่ยวซ้ำนะ
เห็นข้อความแล้วเขาคือความ
โอ้ยก็มาดูเรื่องอื่นไหม
ให้เขาหนึ่งวันค่ะพี่ทัศนีให้เขาหนึ่งวันเนาะ <laughs> อ่า แดนเซอร์พร้อมแล้วค่ะ คุณย่าแขพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
คุณย่าแขต้องวิ่งนะคะ เพราะว่าปิดแล้วนะคะ พี่ๆเราจะไม่ลืมใช่ไหม <laughs> อ่า
อ้าวเต้นเลยหน่อยเร็วเต้นเลยครับเต้นเลยครับ
โอเค หนึ่งสองสามไป
เจ้าวันเต้นอ่ะ
เต้นเป็นไหมเต้นเป็นไหม โอ้โห นี
อ่า
่
อาลิซอ
โอ้ โหนี่นี่แม่รู้หรือเปล่าเนี่ยรู้หรือเปล่าโอ้โห
เออ อ่ะ เออ เฮ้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 
โอ้ โหดูน้องครีมค่ะ โอ้โหฝุ่นฟุ้งเลยดูค่ะ นี่สลับขาฟาดงวงดูน้องครีมค่ะดูน้องครีม
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะเออเออเออ
โอ้โห
อ้าวดูบ่อพลอยเต้นนะคะแดนแดนแดนขาแดนนะคะมาเจอขาแดนนะคะ
ค่ะดูค่ะดูค่ะ
มาเจอขาแดนนะคะอ้าวมาเจอขาแดนนะคะ
ไหนจ้ะยอมที่ไหนยอมที่ไหน นี่เอวลั่นปัดก็มาค่ะลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด
อ่า อ่า
โอ้
อ่าขาแดนนะคะขาแดนนะคะ
นี่ กวาดลานวัดก็มาเอวลั่นปัดก็มานะคะงานนี้
พอมาทางนี้หันไปทางนั้นนะโอ้
เออ
โอ้โ
ใส่ตูด
เอ
ห
ใส่ตูด
อ
แม่เย็นจิตยกแข้งยกขาอยู่ข้างหลังนะคะ โอ้โหแม่หลิงหลิงก็โยกด้วยดูค่ะดูค่ะดูหมุนมือด้วย
บ่อพลอยกับพี่ครีมนะคะดูดูท่าโอ้
โอ้โหดูดูดูค่ะดูค่ะ
ค่ะ
โอ้โห น้องอ้วนใจเย็นๆลูก น้องครีมอย่ายอมนะลูกน้องครีม โอ้โหดูดูค่ะดูพุงดูพุงนี่งัดสั่งงัดแม่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่างัดสั่งงัดรู้หรือเปล่ารู้หรือเปล่าดูค่ะดูค่ะ โอ้โห ดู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 
ดูน้องบัวพลอยนะคะสุดยอดเลยนะคะ
นี่ไม่มีใครยอมใครนะคะ มินิคอนเสิร์ตบ้านน้องบ่อพลอยขี้ดื้อสวัสดีค่ะ
จับการด้วย
อืม
โอ้โหสับขานี่นี่
จับการด้วย
คอนเสิร์ตนะคะ
กวาดลานวัดโชว์แม่แม่ซะหน่อย
เออ
โอ้โ
อันไหนทางก่อน
น้องครีมสาว
ห
รันวัดทางก่อนรันวัดไงใส่หัวด้วย
ตาหวานฮะน้องครีมสาวตาหวาน
กวาดลานวัดยังไงกวาดลานวัดยังไงนี่นี่นี
ไอ้ไอ้
่
ไป
โอ้โหอ่ะ
อ่าคนละคนละ
ให้
ป้อนหน่อยป้อน
ตะกร้า
รางวัลเลยค่ะรางวัลเลยนะคะเสร็จแล้วก็ให้รางวัลค่ะ
หน่อย เออป้อนน้องครีมด้วยน้องครีมด้วยค่ะ
เราคือด้วย
โอ้แดนเซอร์ตัวน้อยๆนะคะ โอ้โห ถูกใจเล
ก็สวัสดีเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
ย